อ่าวันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับเนาะวิธีการทำ Equinus ให้ได้ห้าสิบ ห้า ห้าสิบล้านแต้มใช่ป่ะนะครับซึ่งอันนี้มันก็อยู่ที่ของด้วยแหละครับนะอย่างที่หลายๆคนรู้ว่าแบบเออ damage มันก็สำคัญนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูวิธีเล่นนะครับว่าเอ้ยเจอแบบนี้เราจะแบบเล่นยังไงนะครับเซตที่ผมใช้นะครับรอบนี้ก็จะเป็นตะเกียบนะครับกับป้านะเอาไว้ให้มันติดลอยซึ่งวันนี้มันมีสถานะลอยอะครับอันเดียวที่มันเป็นสถานะ damage หลักนะครับส่วนพิษกับสโตนเนี่ยเราใช้ลูซินด้าตัวเดียวกับสกายพิษก็จบแล้วนะฮะ <coughs> ใส่สร้อยข้างนะครับเพื่อให้ตีเร็วนะครับจะเป็นสร้อยหนอนก็ได้หรือสร้อยข้างไอ้ที่มันเป็น Shadow Dancer Shadow Killer ก็ได้นะครับผมใส่ Scarring Beat อันนี้นะครับเพราะว่า <coughs> ปืนแตกปืนปืนเลือดอะครับด้วยความที่มันเป็น Back Attack Damage นะครับทำให้เวลาจับทุ่มเนี่ยมันแรงขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เออดาบเนี่ยนะครับด้วยความที่ผมมาเอาแหวนธาตุแหวนแหวนแหวน regen ธาตุนะครับไปใส่กับสกายพิษนะครับก็เลยใส่ชุดแม่นยำไปเลยแล้วกันนะครับก็เอาแหวนนี้มาใช้แล้วก็ใส่แม่นยำไปเลยนะครับที่จำเป็นต้องใส่แม่นยำไฟมากๆเพราะว่าวันนี้มันไม่ได้แพ้ไฟ ถ้าวันไหนมันแพ้ไฟหรือแพ้แบบอากาศไอ้แพ้ลมเลยแพ้ลมเลยวะแพ้ลอยเงี้ยครับมันจะทำเราจะทำให้มันติดลอยได้ง่ายนะครับหรือทำให้ติดไฟได้ง่ายแต่วันนี้ไม่แพ้ไฟดังนั้นเราต้องเอาแม่นยำไฟเนี่ยไปเสริม เท่าไหร่วะ แปดนะแปดบวกกับ เอฟ ห้านี่สองนะครับแล้วก็อันนี้อีกหกมันก็เป็นแปดนะครับนะโลไฟโลเจนนะครับน้องก็ มันเพิ่ม damage นะครับเวลาแบบศัตรูมันโดนชนใช่ไหมมันจะเพิ่ม damage แบบสักระยะหนึ่งนะครับเพิ่ม damage ที่มันได้รับอะนะฮะทำให้แบบเหมือนตีแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับตีมันแรงขึ้นผมไม่ได้ใช้เมเทวล่าเพราะว่าเพราะว่ามันไม่มี stun นะครับถ้ามี stun เนี่ยมีแบบแพ้สถานะ status stun เนี่ยอาจจะใช้นะครับแล้วก็ ตัวของเลดี้เทล่าเนี่ยนะครับ เอ่อมันมี buff เพิ่มมันโจมตีอยู่แล้วนะครับก็เลยเอามาใช้ทำให้ดาบไฟมันแรงขึ้น ส่วนสกายพิษนะครับตอนแรกอะผมใช้เซตแม่นยำพิษเว้ย แต่เอาจริงปะ แม่นยำพิษคืออันนี้ ไหนวะ ไปไหนละ ไอเนี่ย Backhand Venom เนี่ยนะครับแม่นยำพิษใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะแม่นยำพิษ เพิ่มขึ้นแต่ว่า damage มันเบากว่ากันเยอะเลยครับแม่นยำพิษห้าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ damage เวลาแบบติดหินเพิ่มขึ้น แต่ว่าผมมาลองแล้วอีนี่แม่งแรงกว่าเยอะเลย ตีทีแบบ อ้วกอะนะครับเนาะใส่วัวไปเพราะว่าได้ break damage boost นะครับบวกกับสร้อยเส้นนี้นะครับ คาม่าลอยนะปกติไม่มีอะไรคาม่าสี่เลยอยากได้หกมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตอนแรกนะครับนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็จะให้ดูคลิปที่อัดไว้แล้วกัน หรือว่าไม่ต้องวะอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผมกลัวภาพกระตุกมากเลย ช่วงนี้คอมแบบไม่น่ารักเลย ขนาดคอมผมแบบมันไม่ได้ขี้เหร่นะ มันแรงอยู่นะ นะครับเราปาจักไปก่อนนะครับให้มันติด status ได้ง่ายนะครับนี่ไง เห็นไหมหลุดเลยมึงนี่ไง โอ้ยกู อ่าไม่เป็นไรนะครับเวลาแบบ เวลาแผนเราเสียเราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องคิดมากนะ ก็เปลี่ยนแผนไป นะครับลอยเสร็จแล้วก็น่าจะทันอยู่นะทัน กูดาวทันใช่ไหม ปึ๊บ นี่ครับเวลาทุ่มลงไปก็เราก็ใช้ นั่นไปเราจะได้ทุ่มสองรอบนะครับ อันนี้ไม่น่าทันวะน่าจะตกลงมาวะไม่ทัน ไม่เป็นไร เวลามันล้มนะครับมันจะมีเวลาให้เราทำอะไรก็ได้กับมันอะแป๊บหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วมันก็ติด ติดปุ๊บเอา meteor ของไอ้นี่ลงปาบลอย นะครับปาดขึ้นไปต่อ เพี้ยอ่ะแล้วก็แบบ จริงๆเมื่อกี้ก็ทันนะเนี่ย ก็ปาด นะครับเวลาศัตรูลงมาจากการจิกนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องเตะยิงปืนเลย ดีกว่าแม่นกว่าเยอะ นะครับ เดี๋ยวจะเจอ step แปลกๆนะเอาชิบหายโอ้ยเจ็ดล้านเอง นะครับอ่ะเล่นตอนแรกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิด นะครับคลิปให้ดูนะครับคลิปให้ดูแล้วกัน นะครับที่อัดไว้ของก่อนหน้านี้นะฮะอ่ะ ไปดูกันครับผม อ่ะนะครับนี่ก็เป็นคลิปที่อัดไว้นะฮะ ดูไปนะครับเวลาแบบ เตะว่าว เตะว่าวแต่ว่าทำให้เวลาเราใช้โลเจนมันกระแทกแรงกระแทกติดรอยแน่ใช่ไหมเราก็ปาด ปาดปุ๊บ ปึ๊บลงมานะครับเวลาติดไฟแล้วเอา meteor ลง meteor ของไอ้เนี่ยนะเป็นเรื่อง meteor นะ ของไอ โนล่า เวลาถ้าเจอพิษกระหินนะครับให้ ให้จับเนี่ยมันไปโดนตรง ตรงตัวมันแล้วค่อยปล่อยนะครับมันจะติด
지루하게 만들지 마라.
อันนี้ไม่รู้ยิงทำไมเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ปล่อยไปเพี้ย ยิงขึ้น เดี๋ยวจะมี step แปลกๆแต่ว่าไม่ใช่รอบนี้นะครับรอบหน้า step แปลกๆของโลกไฟ ลอยปาด ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก่อนเพราะผมรู้ว่าจะติดแรงกว่า ปึ๊บ ก็ยิงลงเวลาลงมาจากจิกอ่ะไม่ต้องแบบ ต้องเตะไม่ work อ่ะ ปาดเลยยิงแล้วก็ปาดเลยปล่อยจักไปมันจะได้แบบว่าช่วยเราหน่อยอ่าจะเจอ step แปลกๆนะทันปะวะ นะครับลงมาปุ๊บให้เอาดาบไฟฟาดอย่างนี้ติดปุ๊บจิ้ม อ่าลงไปเทล่าลงก่อนลงแล้วจิ้มลอยลอยเสร็จปุ๊บชาร์โลค้างครับพอตกลงมากระแทกรอบนึงมันจะพอดีครับ เห็นปะ แล้วก็ กดแล้ว ถ้ามันถึงสี่สิบล้านตั้งแต่ตอน ตอน เอ พี ห้านะครับก็มีสิทธิ์ที่ถึงห้าสิบกว่าล้านได้แน่นอน เพราะว่าตัวคุณเก่ง แล้วก็จับลงมาบินใกล้ๆตัวแล้วก็กดยิงแค่บินปุ๊บก็ติดเลย หลังจากที่เอ่อ Equinus มันโดนล้างสถานะใหม่ๆนะครับมันจะอยู่นิ่งๆให้เราทำอะไรไม่ได้นะครับส่วนใหญ่แนะนำให้ชาร์จปืนหรือไม่ก็ชาร์จอะไรที่มันชาร์จได้ หรือหรือระดม status ไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันจะหายตัวเอง จิ้ม ลอยลอยปุ๊บปาด ปาดปุ๊บก็ตะเกียบลงมาทุ่มเลดี้เกปั๊มเข้าไป ไม่พอไม่เป็นไรครับเตะเพิ่มเพียเตะไป มันได้ เอ็ม ห้า เอ็ม มันก็เลยแรง
도망칠 수 없을
ผมว่า นี่น่าจะได้ห้าสิบสี่ วันนี้ผมได้ห้าสิบแปด แล้วก็มาลง แบบ บางทีเออเนี่ยบางทีไม่ต้องจิกก็ได้กูเลย เพราะว่าครบดาบไฟมัน combo ได้อยู่แล้วนะครับบางทีไม่ต้องจิกก็ได้ นะครับ เนาะ อันนั้นนะครับก็เวลาเล่นนะครับ Equinus นะครับสำคัญก็ช็อตแรกนะครับพยายามแบบ พยายามใช้สร้อยข้างนะครับให้เราก็ระดม status ให้มันติดเลยเสร็จแล้วก็ combo ยาวเลยนะครับ เวลาถ้าจิกจาก sky ลงมานะครับอย่าเตะ ให้ยิงปืนแทนนะครับแล้วมันจะติดสองจุดเองนะครับเดี๋ยวมันติดสองจุดเองแล้วก็ปาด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 นะครับเนาะ ซึ่งถ้าใครมีแบบใครมีค้อนลอยแทนแบบตะเกียบก็ใช้แทนก็ได้นะครับน่าจะคล้ายๆกันแหละ นะครับแต่ว่า Lady Lady Grey กับตะเกียบมันจะเล่นกันง่ายกว่าแต่ถ้าใช้กับตัวค้อนลอยมันยากครับเพราะว่าเวลาปั่น มันไม่ได้วะมันผม เวลาปั่นมันไม่ได้อะ ปั่นอะได้แต่ว่าเวลาตีถ้าถ้าแบบถ้าหลบแล้วตีหลบแล้วตีให้มันลอยอะ มันตีไม่ถึงอะเวลามันลอยเข้าไปข้างบนอะนะครับ ส่วนแบบดาบไฟถ้าไม่มีก็ใช้ปืนไฟไปครับปืนไฟเล่นง่ายกว่าโลเจนอีกโลเจนมันแบบมันครึ่งๆกลางอะมันมันมันไฟกับ ไฟกับลอยผสมกันนะเนาะนะครับถ้าไม่มีคาม่าแม่นยำไฟเนี่ยโลเจนเล่นไม่ง่ายนะครับโดยเฉพาะวันที่มันไม่ได้แพ้ไฟวันนี้มันไม่ได้แพ้ไฟปะแต่ถ้าวันแพ้ไฟนะโลเจนกระแทกนี่อัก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 เลยนะครับทำให้ damage เพิ่มขึ้น damage จะได้สูงนะครับเนาะนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป Equinus นะครับเผื่อลงวันนี้จะได้ตามเผื่อตามมันทันนะครับเพราะว่ามันได้เงินเยอะนะครับนะพยายามไปไปตีให้มันได้แบบอันดับแบบไม่เกินยี่สิบอ่ะเพราะว่าเงินมันเยอะนะครับ เนี่ย ranking เนี่ยไม่เกินยี่สิบเนี่ยมันได้ล้านหนึ่งนะ นะครับช่วยได้เยอะนะครับนะ แต่ผมไม่ได้สนใจแล้วผมสนใจแค่เพชรแค่นั้นเองเพราะว่าตังค์มันเหลืออยู่ตอนนี้มันมันมันยังไม่ได้ใช้นะครับน้องก็ไปดูแล้วกันนะเวลาเวลาเล่นนะครับน้องมันก็แล้วแต่ดวงด้วยว่านั้นจะเจออะไรแต่ว่าวันไหนถ้าเป็นอาวุธที่เราถนัดนะครับอาวุธที่เราถนัดที่เราโหดนะครับพยายามให้ได้แต้มสูงนะครับชดเชยวันอื่นที่มันแบบที่มันไม่ใช่ status ที่เราถนัดนะครับนะประมาณนี้นะจ๊ะนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ